ไอ้ฝนมีดครับ เนื่องจากว่าปีใหม่เนาะครับ มีการกินเลี้ยง ระหว่างญาติเนาะครับมาจากกรุงเทพแน่ญาติทางยโสธร มีดเพิ่นบ่เข้าเนาะ เพิ่นก็ใส่ผมสุปีแหล้วครับเพราะว่าผม เพิ่นว่าผมนี่ฝนมีดคม สิบอก <coughs> วิธีนะครับหินไอ้ลับมีดนี่ วิธีเลือกครับ หินลับมีดมันสิมีสองหน้าครับมันสิมีหน้าหน้าหยาบหน้าละเอียดครับ ตอนที่เฮาซื้อนี่ให้เฮาใส่นิ้วมือครับเฮาลูบ ลูบ ลูบเบิ่งไอ้ตัวหน้าหยาบนี่ครับถ้าตัวใดมันสาก มันสากรู้สึกว่าสากแห้งคือกระดาษทรายนี่ครับ นี่เฮาเบิ่งมาอย่างนะครับมันจะแบ่งเครื่องครับหน้านี่จะละเอียดหน้าละเอียดนี่บ่ค่อยสำคัญครับแต่ว่าหน้ากัดนี่ หน้ากัดนี่คือหน้าหยาบนี่ครับคือหน้าหยาบนี่ เขาต้องต้องเลือกนะครับมันจะบ่คือกันครับหินแต่ละก้อน ผมเคยพิสูจน์แล้วครับ บางก้อนซื้อมามันจะบ่ค่อยกัดครับเวลาเขาถูต้องเลือกเอาตัวก้อนสากๆครับโดยใส่นิ้วมือเขานี่ถูเบิ่งครับลูบเบิ่ง ถ้ามันสากน่ะดีโลดครับตัวนี้ บาดนี้ก้อนเขาสิฝนสิลับมีดนี่เขาแช่น้ำไว้ครับ ให้น้ำมันให้หินนี่มันอมน้ำมันดูดน้ำให้มันอิ่มครับ เพื่อเวลาเขาฝนนี่เขาสิบ่ได้หยอดน้ำหลายนะครับเมื่อน้ำมันอมมันอิ่มเต็มแล้วมันมันจะบ่บ่กินน้ำมันจะกัดดีครับตัวนี้ คือเคล็ดลับง่ายๆ สำหรับ ท่านที่อยากฝนมีดเองครับบ่ต้องไปเสียเงิน จ้าง เหลี่ยมละสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบสามสิบห้าสี่สิบนะครับมันหลายเหลี่ยมเนาะครับมีดนี่ เหลี่ยมหลายเหลี่ยมก็เป็นเงินหลายบาทเด้ สามารถฝนเองได้ครับผมสำหรับการลับมีดด้วยตนเองครับอันดับแรกนี่เราต้องเฮ็ดอ่าที่ล็อกหินนะครับเพื่อเวลาเราฝนบ่ให้มันขยับเนาะครับ ตัวนี้ผมใส่ไม้เนาะครับเป็นไม้แล้วก็ซิวลง ซิวลงเพื่อให้มันล็อก ล็อกหินนี่ครับบ่ให้ขยับ ตัวนี้เพื่อเวลาเราฝน บ่ให้มัน เลื่อนไปเลื่อนมาครับ ฝนอันดับแรกเราฝนหนาหยาบนี่ก่อนครับ สิเริ่มต้นจากมีดน้อยก่อนก็ได้ครับตัวนี้เป็นมีดน้อยมีดบางนะครับ บ่ค่อยคมนะครับ วิธีเช็คคมเช็คแนวใดดีครับเขาใส่มือเฮาเนี่ยครับลูบบางๆ มันจะรู้สึก รู้สึกสากไปเลยในมือเฮาถ้ามันคมนะครับ แต่ซ้ำนี้บ่ปานใดครับ การลับคมมีด ว่านี้วิธีฝนมีดครับบ่แม่นฝนแนวนี้เด้อครับบ่แม่นฝนไปแนวนี้ ถ้าเฮาฝนแนวนี้หนึ่งหินนี่สิสึกหรอครับมันจะแอน ว่าเด้มีดเฮาจะมีดเฮาจะถือกินกลางหลายครับ วิธีฝนที่ถูกต้องนี่ครับคือ เฮาลากยาวเลยสุดก้อนหินนี่ครับเอียงสี่สิบห้าองศา บาดนี้หน้าหินนี่มันสิกินครับกินความมีดหลายกินตลอดมันจะเร็วครับตัวนี้ฝนลากยาวเลยนะครับ ตัวนี้ บาดนี้องศาครับ องศาความเอียงของมีดนี่ ให้เฮายกยกขึ้น ยกขึ้นจากความเอียงนี่ ประมาณ ประมาณ ยกขึ้นประมาณสามสิบองศาครับ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบองศา ถ้าถ้าท่านบ่ฮู้กะ กะเอาก็ได้ครับเฮายก ยกขึ้นด้านนี้ อ่าเทียบเทียบแล้วกับประมาณซ้ำ ม้วนยาสูบทั้งนอนนี่ครับด้านด้านที่มันเชิดขึ้นนี่ครับ วิธีฝนบาดเขาลากยาวเลยครับนี่ เมื่อเขาลากยาวแล้วมันหินมันจะกัดมันจะกินหนามีดทั้งหมดเลยครับกินตั้งแต่ที่สุดหอดปลายตัวนี้มันจะ เร็วครับถ้าเขาฝนเนี่ยนี่จะซ่าครับฝนมีดถ้าเขาฝน ด้านขวางของหินให้ฝนเอียงสี่สิบห้าลากสุดเลยครับนี่ ลากให้สุด บานี้เคล็ดลับหนึ่งสำหรับการฝนมีดครับ ไอ้คือ ให้เขากดกดด้านปลายลงนี่หลายกว่ากดด้านด้ามนี่ครับตัวนี้มือนี่คือเป็นตัวประคองครับ ไอ้นิ้วที่เขาแตะนี่คือเป็นตัวกดลงให้มันขีดแล้วก็ลากไปครับ แล้วก็แล้วก็อย่าหยอดน้ำดูครับถ้าเขาเอาน้ำมาล้างหินหลายนี่ ไอ้ความสากหินมันจะลื่นครับ มันจะบ่ค่อยกัด เขาฝนไปเรื่อยๆจนว่ารู้สึกว่า น้ำอยู่หน้าหินนี่มันแห้งหมดครับเกือบจะแห้ง ว่าเขาจัง เอาน้ำหยอดครับบ่ต้องหยอดหลายครับ ฝนด้านนี้เลี้ยวแล้ว ด้านนี้ฝนด้านตรงขามครับพลิกกลับมาใส่ปลายนิ้วมือครับตัวนี้ประคองซื่อๆครับแล้วก็ดัน นี่ครับ ลากเง่าครับให้สุดหินเลยครับ มันจะกินเร็วครับวิธีนี้ฝน จะกินเร็ว เขากะกะเขาเผาครับฝนมีดแล้วก็พลิกด้านตรงขามครับ เห็นบ่ครับนี่คือเทคนิคนะครับนี่เห็นบ่ ซาซาหินมันจะเริ่มออกมามันสิได้นานครับถ้าเฮาเอาน้ำมาล้างบาดนี้ไอ้ซาหินที่มันสากมันสิ ละลายออกครับมันสิบ่ค่อยกัด ครับเห็นบ่เสียงมันจะเริ่มต่างขึ้น มันจะกัดดังแสบๆครับนี่คือหินกัด คนฝนมีดทั่วไปเพิ่นมักสิฝนจังซี่ครับบ่ถือครับ นี่วิธีถือก็ลากให้สุดเลย ตัวนี้ กด กดปลายมีดลง หลายกว่านะครับ ป่านนี้เขาก็ทำการพิสูจน์เบิ่งครับ เอานิ้วมือลูบนี่ครับ สาก สากซ้ำคมคัตเตอร์เลยครับนี่นะบ่กล้าลูบแห้งเลย จากมุมที่มันกัด ครับตัวนี้บางคนนี่ฝนมีดให้ตั้งๆสิ มันจะคมบ่โดนครับเพราะว่ามันจะกินแต่ปลายนะ ถ้าเขาเอียงหน่อยมันมันจะกินกินหลายนะครับหน้ามีดมันจะกามเขาเอิ้น มันจะใส่ได้โดนแต่คมครับ ตัวนี้ก็คือฝนหน้าหยาบเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นหน้าละเอียดครับผมตัวนี้คือหน้าละเอียด บาดสิฝนเอาคมเอาควบคมของมันอีหลี ครับตัวนี้ <coughs> นี่แหละครับเขาลากให้สุดครับลากไปเสมอกดด้านปลายในลงแห้งก็ด้านนี้ ด้านนี้คือเป็นตัวดันซื่อๆครับแต่ตัวกดนี่คือคือมือซ้ายเขานี่ครับ ลากไป กะคร่าวๆเอาก็ได้ครับเขาฝน ฝนไอ้ด้านหนึ่งด้านหนึ่งนี่ กะเอาประมาณด้านละครึ่งนาทีก็ได้ครับ ฝนจักสามสิบสี่สิบเทื่อกับพ่อครับ เห็นไหมครับเสียมซามันจะกัด ถ้าเขาฝนแนวนี้ หินก็สิใส่ได้โดนครับมันจะบ่แอน ส่วนมากคนจะฝนตรงๆมาหินจะแอนจะเสียเร็วครับ ตัวนี้ฝนแนวนี้หินมันจะเบิดเสมอกันนะครับใส่ไปเรื่อยๆ ตัวนี้คือมือไอ้มีดแหลมมีดซอย กะเอาก็ได้ครับเวลา นับเทื่อก็ได้ครับนับในใจเรื่อยๆไป สำหรับคนอยากฝนว่าเฮ็ดจังไดครับฝนมีดให้คม ครับบาดล่างซาหินออกครับ บาดบาดสุดท้ายนะครับนี่คือเคล็ดลับครับบาดสุดท้ายเขาเสียเอาคมนี่ ให้เขานับเทื่อให้มันทอกันครับ นี่สมมติเขาฝนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเขาก็พลิกข้างนี้สิบเทื่อคือกันครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ครับ ไอ้ คมมีดมันสิกินเสมอกันนะครับมันสิบ่ บ่สากขาดด้านใดด้านหนึ่งถ้ามันสาก แปลว่าหน้าคมมันบ่เสมอนะครับนี่นี่คือเทคนิคตัวหนึ่ง เขาต้องเอามือลูบลูบเบิ่งคมมันนี่ว่ามันบ่มีซาสาก ว่านี้ สุดท้ายอีหลีครับว่าเดี๋ยวคมอีหลีเนี่ยครับ บ่ต้องฝนครับ ลากเบาๆครับนี่ ลากเบาๆลากเบาๆสิครับเทื่อสองเทื่อ สำหรับมีดซอยครับ นี่ครับใส่เวลาบ่โดนตัวนี้สิคมโดนครับ คมนั่น อุ้ยต่างเก่าหลายขนาดครับ อ้าวเดี๋ยวสิพิสูจน์ให้เบิ่งครับพี่สาวเกาะเดี๋ยวผมสิปาดให้เบิ่งเลยครับ เห็นบ่ครับสอยให้เบิ่งเลย นี่คือพลาสติกค่อนข้างหยาบด้วยครับ กล่องกะทิเศร้าเกาะตัวนี้นะครับ นี่คือคม คมโดนครับตัวนี้ ใช้ได้นาน นี่คือพลาสติกแบบเหนียวเลยแหละครับนี่ตัวนี้นี่กล่องกะทิชาวเกาะ ครับ คมคักครับ ครับผู้ใด บ่เคยใส่มีดของคมนี่ผมเคยฝนให้เขาเจ้าว่าจนบ่กล้าใส่เพิ่นว่าย่านมันบาดมือ นี่ครับ เดี๋ยวผู้เพิ่นใส่ประจำครับอ่ามื้อแลงมาเนาะ หลานชายหลานสาวเลิกจากทำงานมาสิให้เพิ่นใส่เบิ่งนะครับว่ามันต่างเก่าบ่ นี่แหละสิฝนให้เพิ่นทุกทุกเล่มนี่แหละครับ ตัวนี้สำหรับมีดน้อย บาดนี้ ต่อไปเดี๋ยวสิสาธิตมีดสับนี่ครับมีดหนานี่ตัวนี้สิฝนยากครับ อัดก้อนสิฝนมีดหนาบาดนี่ครับ มาเห็นอีกแนวหนึ่งสิพิสูจน์ให้เบิ่งความควบคมนี่ที่ผมฝนนี่ ก็คือผ้าครับผ้าแห้งหลายมือละแห้งคือว่าแห้งเติบเดี๋ยวผมสิซอยให้เบิ่งเลยว่ามันคมซ้ำใดครับตัวนี้ เอาบางๆเลยก็ได้ครับ ตัวนี้ซอยบางเทียบเลยครับ ถ้ามีดบ่คมมันสิบ่สามารถซอยได้บางลักษณะนี้เลยครับมีดคมเลย ก็แต่ดันลงครับ เห็นบ่ ครับ เอาแบบบางเทียบเลยนะครับ นั่นครับ บางเทียบนี่คือมีดคม ตัวนี้คมคือว่าคมแห้งครับ บาดนี้ ก่อนสิฝนมีดหนานี่ผมสิพิสูจน์ให้เบิ่งบาดนี้ พิสูจน์ให้เบิ่งว่า ก่อนฝนกับหลังฝนเป็นแนวใดครับสมมติเฮาสิหั่นเห็นบ่ครับ แทบสิบ่ขาดเลยครับนี่คือคม คมมันหนาบ่อยากลงเลย คุณน่ะ ออกแห้งบักหลายครับ ตัวนี้ บ่บ่ค่อยคมเลยล่ะตัวนี้ ตัวนี้สิฝนยากแน่ครับแต่ฝนได้ครับสิพิสูจน์ให้เบิ่งว่า ก่อนฝนกับหลังฝนสิต่างกันบ่นะครับสำหรับผมสิฝนมีดหนามีดสับนี่ครับ สิเอาซอย ซอยกองกะทิให้เบิ่งครับว่ามันสิเข้าบ่ นะครับ แทบบ่ได้เลยครับแทบสิบ่กินเลย แทบบ่กินเลยครับ เดี๋ยวคมมันถือ บาดนี้เอ้าพิสูจน์เบิ่งนี่ตัวผมฝนแล้วนี่ตัวมีดบางนี่ครับ ครับเห็นบ่ครับ ขนาดกล้องเหนียวๆครับซอยได้หน่อยๆเลยนี่ครับ นี่คือความคม ความคมของมีด ขนาดเหนียวๆนี่ยังขาดปานนี่ครับถัดไปซอยผักซอยเนื้อนี่บ่ต้องถามครับ ต่อไป สิฝนมีดหนาครับ เคล็ดลับฝนมีดหนาเนี่ยครับ กดลงให้แห้งเลยครับต้องกดกดแห้งก็มีดบางครับกดด้านหน้ามาลงนี่ลาก แต่ละด้านนี่ ต้องใช้เวลา อย่างหน่อยประมาณสามนาทีครับ สำหรับมีดหนา นี่แหละครับลากให้สุดไปจังซี่แหละครับยกยกขึ้นประมาณนี้กะเอาจังซี่ก็ได้ครับประมาณแข้งก้อยเฮานี่ ด้านหลังมันนี่ครับ คันเฮาตั้งหลายมันก็สิคมบ่โดนนะมันสิกินแต่หน้าคันเฮานอนหลายเนี่ยก็จะบ่ได้คมครับก็อยู่ประมาณนี้ การเอียงของคมมีด กดกดด้านหน้าให้แห้งกว่านะครับการลากให้สุดเลยนะครับ ตัวนี้กะเอาประมาณ สามนาทีครับตัวนี้ใช้เวลา พอมีดหนาจะเอาคมยากแน่นะครับเพราะว่า โตโตมีดมันหนานะครับต้องใช้เวลาแน่ สำหรับเทคนิคการฝนมีดหนา ก็ กะเอา ประมาณด้านละสามนาทีครับ ไอ้ด้านนี้ต่อไปสิเป็นอีกด้านหนึ่งครับ ด้านหนึ่งเขาใส่ปลายนิ้วนี่ครับแตะตัวนี้ก็จับแล้วก็โป้มือนี่ครับกดตรงนี้ไว้ครับถ้าเขากำจังซี่มันจะพลิกครับ ถ้าเราจะใส่โป้มือแตะนี้ไว้ครับ สี่นิ้วนี่อยู่ด้ามนี่โป้มือ นี่คือเทคนิคหนึ่งของการจับมีดฝนครับมันจะนิ่ง มันจะนิ่งถ้าเขากำมันจะพลิกกับบ่ค่อยแน่น ต้องใส่นิ้วโป้งนี่ครับนิ้วโป้งแตะไว้ แตะไว้อยู่ระหว่างเลยด้ามมีดนี่ครับ ตัวนี้ก็ ใส่สองนิ้วนี่ครับแตะไปแล้วก็ ฝนครับลากให้สุดเลยนะครับ ลากเอียงสี่สิบห้า จากหินให้สุดเลยครับมันจะกินหมด มันจะกินหนาใหญ่เลยนะครับจะกินเร็วนะครับ กินหลาย แล้วก็ที่สำคัญนี่ครับอย่าเอาน้ำล้างดูครับล้างหิน เพราะว่าขันห่อล้างดูเนี่ยมันจะกัดสาครับกินสา จะใส่เวลาฝนดนครับ หลังจาก ฝน ไอ ตัวด้านหยาบแล้วนะครับต่อไปสิฝนหนาละเอียดครับตัวนี้ สิฝนเอาคม ครับการล่างออกครับ ฝนลักษณะคือกันล่ะครับ ไอ้ เรื่องบอกเทคนิคแนวหนึ่งครับ ไอ้ถ้าเขาฝนถ้าคมมีดอยู่ด้านขวามือเขานี่ ให้เขาใส่นิ้วชี้ครับ ให้เขาใส่นิ้วชี้นี่แตะแตะตรงมุมนี่ มัน มีดมันจะนิ่งครับเวลาเขาฝนมันจะเสมอครับมันจะมันจะบ่พลิกแต่ถ้าเขาฝนคมมีดมาอยู่ซ้ายมือนี่ให้เขาใส่นิ้วโป้งครับแตะไว้ตรงนี้ กดตรงนี้ประคองสี่นิ้วนี่กำดาบมันครับแล้วก็สองนิ้วนี่แตะตรงนี้แล้วก็ลากตรงสี่ แต่ถ้าฝนอีกด้านหนึ่งนี่ครับ อีกด้านหนึ่งคือให้คมมีดอยู่ขวามือเขานี่ให้เขาใส่นิ้วสี่ครับ ให้เขาใส่นิ้วสี่แตะแค่นิ้วโป้งครับตัวนี้ มันจะนิ่งครับมีดเขาจะบ่พลิกแต่เขามากำมันสิมันจะบ่นิ่งครับ มีดเขามันจะบ่นิ่งมันจะส่าย มันจะบ่เสมอนี่ครับนี่คือ นี่ครับ ตัวนี้คือหน้าละเอียดนะครับเพราะว่ามันจะนิ่งเพราะว่ามันประคองได้นิ้วโป้งเขาก็แตะไว้ตรงปลายดาบนี่ครับ บาดตัวนี้เขากำแค่สามนิ้วครับ นี่คือเทคนิคตัวอย่างตัวหนึ่งที่ ฝนมีดมันคมมันมันสินิ่งนะครับถ้าเขากำนี่มันสิพลิกมีดเขามันสิ เวลาเขาฝนมันสิมันสิสะบัดนะครับมันจะบ่นิ่ง นี่คือเทคนิคตัวหนึ่ง มีดมันจะนิ่งครับ นี่ครับตัวฝน ลักษณะคือกันแหละครับ กับตัวด้านหยาบ เห็นไหมครับ นี่แหละครับหินดีมันจะกัด เสียงจะดังแสดแสดครับ หินทรายจะกัดดี แต่หินคม บาดนี้เทคนิคนึงเพื่อให้หินบ่สึกหรอครับใส่ได้โดน ฝนปีเข้ากับพลิกหินกลับครับพลิกหินกลับมาเพื่อให้มันกิน กินท่อกันทุกทางครับตัวนี้มันสิใส่ได้โดนใส่ได้จนหมดหิน ถ้าเฮาบ่พลิกหินนี่มันสิกิน ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือแล้วบาดนี้เสียวด้านนี้นะครับจับสี่นิ้วนะนิ้วโป้งกดนี้นี่ครับ มันจะบ่คือกันครับลักษณะการจับมีด ลากลากนี่คือเฮาเน้น เน้นกดด้านปลายมีดลงครับ เน้นตัว มือซ้ายนี่ครับเน้นลง มือขวานี่มีหน้าที่โยกเลื่อนแค่นั้นครับ ตัวนี้ อ้าว ใกล้จะแล้วแล้วครับ บาดจะเอาคมจริงครับเอาคมจริงบาด ถ้าเอาคมจริงนี่บ่ต้องฝนแห้งครับตัวนี้ บ่ต้องฝนแห้ง อ้าวใกล้จะได้แล้วครับมาลูบเบิ่ง ลูบเบิ่งหน้าคมครับมันจะมีด้านใดด้านหนึ่งสากกว่ากันบ่ เขาลูบเบิ่งด้านนี้เลื่อนไปด้านนี้มีสากนิดนึง บาดเข้ากับลูบน้อยเดียวครับ ผ่าน อุ้ย คักปัญญาครับบาดนี่ เราจะเอาคมอีดีครับลากเบาๆครับ ที่เทคนิค ลากผ่านเบาๆครับ เพื่อให้หน้ามีดมัน มันกินเสมอนะครับมันจะบ่มีซาอยู่ข้างด้านใดด้านหนึ่ง เอา ผมสิพิสูจน์ให้เบื้องบาดนะครับ ต่างเก่าบ่หลังจากฝนนี่ครับ จากที่แรกนี่สอย สอยกองนี่แทบสิบ่ขาด เห็นบ่ครับนี่ ขนาดกล้องเหนียวๆนี่ครับ นะ ต่างเก่าครับ บ่ได้แตะใส่บาด นี่ครับ นี่คือมันได้คม ตัวนี้สีใส่ได้โดนครับตัวนี้ นะ นี่แหละครับ ท่านผู้ใดอยากพิสูจน์ว่ามีดท่านคมบ่คมนี่ลองมือนะครับถ้ามีกล่องนี่หยาบแห้งครับเหนียว ถ้ามีดบ่คมนี่สิบ่เข้าเลยนะครับตัดบ่ขาดนี่ นี่ครับตัวนี้หลังจากฝนแล้ว นี่ครับ นี่คือมีดได้คมครับตัวนี้ใส่ได้นานตัวนี้ครับ นี่คม ตัวนี้คมตัวนี้ครับถือว่า ใส่ได้ครับเสร็จสิ้น สำหรับวิธี การฝนมีด บาดเริ่มพิสูจน์แนวนึงอีกครับบาดเอา ดูคักๆเอา ผ่าอีกบาทนะครับ ผ่าหลังจาก ก่อนเข้าหลังเนาะครับเป็นจังได นี่ครับเห็นบ่ว่าได้แตะลงครับ แทบจะไม่ได้ออกแห้งกดเลย นี่ครับคือมีดคม นี่ครับ ถ้ามีดบ่คมมันจะหั่นบางบ่ได้ครับแล้วก็จะออกแห้งหลายนี่แค่ว่างลงแล้วก็ดันไปหั่นนะครับ นี่ สามารถเป็นแว่นได้เลยครับบางนะครับคือมีดคม ตัวนี้ นะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับท่านผู้ใดที่อยากลอง ฝนมีดใส่เบิ้งเนาะครับวิธีง่ายๆเทคนิคง่ายๆจากผมช่างถาเนาะครับ ก็ต่อไปก็สิทำการฝนให้เพิ่นให้มันครบทุกดวงนะครับ เพราะมีดแต่ละตัวมันใช้งานบ่คือกันเนาะ ครับนี่คือเทคนิคง่ายๆครับ สำหรับการเลือกหินฝนมีดวิธีฝนนะครับ ยังบ่เจ็บใจเอาซอยให้เบิ่งอีกครับ นี่ ผมปานยังครับบาด พูด พูดนะครับ ว่าเป็นคัตเตอร์ครับบาดขนาดมีดหนาๆนี่ครับ อ่าผมครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมช่างถานะครับอ่า ในปีใหม่นี่ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมครับผม